สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำการแกงเห็ดเผาะครับ ใส่ผักหวานครับ เราเก็บผักหวานที่ข้างบ้านเราที่ปลูกไว้ครับ เตรียมก่อไฟแล้วก็เตรียมน้ำยานางที่เราปั่นแล้วมาคั้นเอาน้ำครับ ตำข้าวเบื่อใส่กับพริกพริกอันนี้ครับพริกสดครับจะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ตั้งหม้อแล้วก็ใส่เห็ดเผาะพอน้ำเดือดแล้วก็ใส่น้ำยานางลงไปครับ แล้วก็ใส่ข้าวเบื่อที่เราโขลกไว้ครับ ใส่ปลาร้าใส่เกลือแล้วก็ผงชูรสใส่ผักที่เราเก็บมาจากข้างบ้านเราครับ เราเสร็จเราก็ตักใส่ถ้วยได้เลยครับ สีสันก็เป็นแบบนี้ครับน่าทานมากเลยครับ แกงเห็ดเผาะแบบบ้านๆครับ
Wow.